สวัสดีครับคุณครูที่ใช้งานโปรแกรม Student สองห้าห้าหนึ่ง dg Module นะครับ ก็เป็นอีกหน้าตาหนึ่งของโปรแกรม Secondary นะครับที่ สำหรับโรงเรียนที่สนับสนุนการใช้งานโปรแกรมไปนะครับ วันนี้ทางแอดมินจะมาแนะนำทุกท่านนำเข้าผลการเรียนที่คุณครูกรอกผ่านโปรแกรม bookmark pro ออนไลน์ หลังจากที่ดาวน์โหลดไฟล์ฐานข้อมูลมาแล้วนะครับ ลองมาดูว่าเราสามารถนำเข้าจากระบบออนไลน์ เข้าสู่ระบบ ออฟไลน์ได้อย่างไร เริ่มต้นจากเปิดโปรแกรม Student ห้าหนึ่ง dg นะครับ ก็เลือกภาคเรียนที่หนึ่ง ไประดับชั้นม หก ปีการศึกษา หกเจ็ด ปัจจุบัน จากนั้นก็กดเข้าระบบได้เลยนะครับ คุณครูแอดมินก็มาที่งานทะเบียนนะครับ จะมีเมนูพิเศษ พรีเมียมเมนูนะครับ เป็นเมนูสำหรับนำเข้าฐานข้อมูลผลการเรียนของนักเรียนนะครับ ก็กดมาที่ พรีเมียมเมนูนะ แล้วหาคำว่า Import Data from Bookmark Online นะแล้วก็สามารถกดคลิกนำเข้าข้อมูลนะตอนนี้ก็จะมีไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ Bookmark Pro นะครับ เรากดปุ่ม Test Test ข้อมูลก่อนนะครับ Test Text นะ Test ข้อมูลก่อน รอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะ เช็คฐานข้อมูล นะว่า มีวิชาไหนบ้างครบไหมนะครับ แล้วกดโอเค นะครับ ข้อมูลพร้อมแล้วนะครับ จากนั้นก็กดที่ปุ่ม Start นะโปรแกรมก็จะ read รายชื่อวิชาที่คุณครูใช้ Bookmark ออนไลน์นะ read รายชื่อวิชาออกมานะเราก็เลือกรายวิชา ระดับชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ส่วนม หก ก็ผมนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นะแล้วกดคำว่า import นะครับกดคำว่า import นะ รอสักครู่ครับ โปรแกรมก็จะเริ่มนำเข้าข้อมูลเข้าสู่ระบบ student dg นะครับ เพื่อที่จะประมวลผลนะ ระหว่างนี้ก็รอข้อมูลไปสักหน่อยนะครับ ข้อมูลไม่เยอะนะฮะ อ่า ข้อมูลถูกโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า แล้วก็กดออกจากโปรแกรมนะ เราก็จะมาตรวจสอบเช่น อยากจะเช็คว่า ข้อมูลเกรดของนักเรียนระดับชั้นม ห้า คุณครูกรอกมากี่วิชาก็กดเข้าที่ม ห้า นะครับ แล้วมาที่งานวัดผลนะครับ มาที่เมนูที่สี่ ผลการเรียน ดูผลการเรียนเกรดของแต่ละวิชาดูนะครับ ว่ามาไหมนะ ก็จะมีบางท่านยังกรอกไม่ครบนะครับ นะ อย่างเช่นวิชานี้ก็จะถูกดึงเข้าสู่ระบบทันทีนะครับ ก็จะมีทั้งหน่วยกลางปลายรวมเกรดของคุณครูนะ เราก็สามารถ ตรวจสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่ใช้โปรแกรม Bookmark แบบโปรแบบออนไลน์ คุณครูสามารถกรอกระบบที่บ้านได้เลยนะครับ กรอกที่บ้านได้เลย แล้วก็เซิร์ฟเวอร์วิ่งเร็วมากนะฮะ หลังจากที่ครูกรอกเสร็จนะ ทางแอดมินที่เป็นงานทะเบียนก็จะนำเข้าฐานข้อมูลแบบแบบที่ผมนำเสนอที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าโปรแกรมนี้ก็ อำนวยความสะดวกให้กับคุณครูได้เป็นอย่างดีและก็ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามกัน